เมื่อพูดถึงชื่อ โอ๊ค ชินวัตรใครๆก็รู้ว่าเป็นพานทองที่มีอิทธิพลในวงการการเมืองเรื่องราวของเขาทั้งที่เคยถูกรุมสปอตไลท์และเคยเป็นข่าวใหญ่ก็ยังไม่เคยหายไปจากความทรงจำของคนรุ่นใหม่และรุ่นพ่อแม่ เริ่มจากภาพสามพี่น้องชินวัตรเดินเข้าเยี่ยมพ่อที่เรือนจำทำให้คนในโลกออนไลน์เริ่มตั้งคำถามว่าหรือถึงคิวโอ๊คแล้วทำให้เรื่องราวของเขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในวงการการเมือง เมื่อพรรคเพื่อไทยกำลังหาชื่อใหม่สำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเส้นทางของอิง แพทองธารชินวัตรดูจะปิดประตูไปแล้วชื่อ โอ๊ค กลับมาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ คนในโลกออนไลน์เริ่มสนุกกับการตั้งสมมติฐานว่าถ้าโอ๊คมาเป็นนายกจะเกิดอะไรขึ้นทำให้ชื่อของเขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในวงการการเมือง พานทองแท้ในวัย 46 ปีผ่านทั้งช่วงที่ถูกรุมสปอตไลท์และช่วงที่เลือกอยู่เงียบๆเรียนรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงทำให้เขามีความเข้าใจในวงการการเมืองมากขึ้น สมัยเป็นนักศึกษายังเคยตกเป็นข่าวพกโพยเข้าห้องสอบ ตอนนั้นบิดาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหตุการณ์นั้นกลายเป็นจุดด่างที่สังคมจดจำและทำให้ชื่อของพานทองแท้ถูกมองผ่านแว่นแห่งอภิสิทธิ์ทางอำนาจ คำถามเรื่องลูกคนดังได้เปรียบกว่าคนอื่นหรือไม่กลายเป็นเสียงสะท้อนที่ตามหลอกหลอนอยู่พักใหญ่ทำให้เขาระมัดระวังกับการอยู่ในสายตาสังคมมากกว่าเดิม เมื่อโตขึ้นเขาเลือกห่างจากวงอำนาจไม่ลงเลือกตั้งไม่รับตำแหน่งใช้เวลาไปกับธุรกิจส่วนตัวทำให้เขามีความเข้าใจในวงการการเมืองมากขึ้น บางครั้งก็โพสต์แสดงความเห็นในโลกออนไลน์น้ำเสียงกึ่งขำกึ่งประชดของโพสต์เหล่านั้นกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้เขามีผู้ติดตามนับล้านและทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ สำหรับคนรุ่นพ่อแม่ภาพจำอาจยังติดอยู่กับข่าวเมื่อ 20 ปีก่อนแต่คนรุ่นใหม่เห็นอีกแบบเห็นเป็นคนที่พูดการเมืองได้โดยไม่ทำให้เครียด โพสต์หนึ่งของโอ๊คอาจไม่เปลี่ยนประเทศแต่เปลี่ยนบรรยากาศในฟีดได้ทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ นั่นคือพลังที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี ชินวัตรบ้านจันทร์ส่องหล้าเหมือนซีรีส์ที่ไม่มีวันจบทักษิณไปยิ่งลักษณ์มาแพทองธารถอยชื่อพี่ชายก็โผล่ขึ้นอีก ครอบครัวนี้มีจังหวะของตัวเองเหมือนรู้ว่าตอนไหนควรปรากฏตัวแม้ไม่มีใครในใครบอกได้ว่าซีซั่นต่อไปจะเดินเรื่องอย่างไรแต่ทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่ปิดตอนสุดท้ายแน่นอน ในยุคที่พรรคการเมืองต้องพึ่งพาโลกออนไลน์เพื่อสร้างฐานเสียงพรรคเพื่อไทยยังไม่มีใครสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้เท่าโอ๊คทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ โพสต์เล่นก็เป็นข่าวโพสต์รูปแมวก็ถูกตีความเป็นสัญญาณทางการเมืองไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่เขากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของพรรคโดยอัตโนมัติ ในขณะที่น้องสาวอย่างแพทองธารรับบทผู้นำทางการเมืองเต็มตัวโอ๊คกลับเป็นพี่ชายที่วางตัวนิ่งรอดูทิศทางอยู่ห่างๆทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ ภาพล่าสุดที่ยืนเคียงข้างน้องสาวเลยถูกตีความไปไกลบางคนว่าเป็นแค่ภาพครอบครัวบางคนกลับมองว่าเป็นซีนเปิดตัวของใครบางคนที่อาจได้บทใหม่ในพรรค แน่นอนว่าในความเป็นจริงโอ๊คไม่ได้มีคุณสมบัติจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในเร็ววันแต่ในเกมการสื่อสารเขายังเป็นหมากที่มีค่า เพราะในยุคที่ภาพและนโยบายต้องเดินคู่กัน การมีโอ๊คอยู่ในเฟรมอาจช่วยให้พรรคดูเข้าถึงง่ายขึ้นและเรียกความสนใจจากสังคมได้มากกว่าหลายชื่อที่พรรคกำลังทาบ แต่ในอีกด้านหนึ่งการขยับโอ๊คกลับเข้ามาในภาพก็อาจกลายเป็นดาบสองคมเพราะฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่ปล่อยผ่านง่ายๆทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ อดีตที่เคยเป็นบาดแผลในชีวิตจะถูกขุดกลับมาวิเคราะห์ซ้ำทั้งเรื่องพกโพยสอบในอดีตหรือคดีที่เคยถูกเชื่อมโยงกับชื่อชินวัตรทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ โลกออนไลน์ซึ่งเคยเป็นจุดแข็งของโอ๊คอาจกลายเป็นพื้นที่ทดสอบใหม่เพราะทุกคำพูดทุกโพสต์จะถูกจับตาอย่างละเอียดทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ ฝ่ายตรงกันข้ามกับพรรคเพื่อไทยอาจใช้ความเป็นโอ๊คเป็นสัญลักษณ์โจมตีภาพลักษณ์เดิมของตระกูลอีกครั้งทำให้เขาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ แต่ก็ในขณะเดียวกันการที่ชื่อของเขายังเรียกเสียงตอบรับได้ทุกครั้งไม่ว่าจะในเชิงสนับสนุนหรือโต้กลับก็ยิ่งตอกย้ำว่าพานทองแท้ยังมีอิทธิพลบางอย่างต่อความรู้สึกของผู้คนไม่ว่าฝ่ายไหนจะรักหรือเกลียด ณัฐพงษ์สามีของพินทองทาและยศนันท์ลูกชายของเยาวภาสมชายต่างก็อยู่ในสายตรงของตระกูลชินวัตรแต่ในแง่ของภาพจำและการรับรู้ของสังคมไม่มีใครเด่นชัดเท่าพานทองแท้ลูกชายของทักษิณ คนที่โพสต์อะไรเล่นๆก็กลายเป๊ะ